ทีนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกันเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เราจะมาฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้าตลาดชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดดูนะคะ ว่าเขามีความคิดอย่างไร หากจะมีการปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูจุบโกกีผอ.กิติวรรณมณีล้ำไปสัมภาษณ์มาค่ะ
ชื่อพัดนะจ๊ะมาขายของอยู่เขมรนะพี่ขายลูกชิ้นนี่เลยจ้ะไม่อยากให้ปิดหรอกพี่มันมันกระทบกับแม่ค้าแม่ขายทั้งหลายเนาะมันเงียบขึ้นอ่ะแต่ก่อนเคยจับเงินสองสามหมื่นพอตรงนี้ไม่ถึงหมื่นเลยพี่ไม่ไหวเขมรก็เงียบแม่ค้าก็เงียบเขาไม่กล้ามาเขากลัวไม่อยากให้ปิดหรอกจ้ะเขาว่าไม่มีอะไรนะพี่แต่หนูว่ามันเป็นบ้านเรามากกว่าชอบปั่นกระแสตามทำให้คนก็กลัวไงแต่เขมรบ้านเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะพี่บ้านเขาเฉยๆเขาก็มากันอยู่แต่ก็มาน้อยกว่าแต่ก่อนเขากลัวมันแต่เรานั่นแหละพี่เพื่อว่าอยากให้เป็นเอ่อผ่านถาวรนะพี่เข้าได้ทุกจังหวัดอย่างนี้นะไม่ได้เข้าแค่จังหวัดเดียวจ้ะ
ชื่อจันแรมค่ะ มาขายลูกชิ้นที่นี่ประจำก็มาทุกวันค่ะ ก็ไม่อยากให้มีการอะไรปิดขาดปิดอะไร ก็อยากให้มีอย่างนี้ทุกวัน ไม่อยากให้เขาปิด เพราะว่าแม่ค้าทุกคนที่มานี่เขาก็หวังนะคะ หวังจะได้เงินกันกลับบ้านขายของกัน ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเขาก็ขายกันได้ดีดีทุกคนอ่ะ แต่นี่ก็มาทุกวันมาเล่ขายอย่างเงี้ย อยู่แถวนี้ค่ะ อยู่แถวนี้
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็กลัวอยู่นะคะ แต่ก็เฉยๆนะ อะไรเกิดก็ช่างมันอะแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่เนาะ พยายามจะไม่อยากให้มันมีเนาะ ทุกคนเขาไม่อยากให้มีหรอกแม่ค้าทุกคนอะทำมาหากินเลี้ยงลูกไป แต่
เสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้างรู้จัก
ค่ะเขาก็ตื่นตัวอยู่ทุกคนค่ะ ก็คงแย่แย่ลงหน่อยนะพี่ ส่วนมากคนไทยเขาก็กลัวนะ เขาก็ไม่เข้าเข้ามาเหมือนกันเขมรเขาก็ไม่กล้ามาเหมือนกัน ส่วนไกลๆเขาก็ไม่มา แต่ก่อนนี้เยอะ เยอะมาก ช่วงนี้มีช่วงนี้แหละแย่หน่อย แต่มันก็ยังคิดว่าถ้ามันมันมีมันก็ยังดีกว่าไม่มีนะ เราหากินได้อะแถวบ้านเราเราไม่ต้องไปหากินที่อื่นไกลๆอะค่ะ
ชื่อบงกฎพรคุณเพชรโชติค่ะ ในความรู้สึกก็ไม่อยากให้ปิดด่านนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้ทำมาค้าขายจะได้มีรายได้ซึ่งกันและกันเนาะทั้งเขมรทั้งไทยเรานี่แหละค่ะ
ขายอะไรบ้าง
พวกแก้วพวกอะไรนี่แหละค่ะ พวกไก่พวกอะไรแล้วแต่เขมรเขาจะสั่งเพราะพี่จะต้องเขมรเขาโทรไปสั่งว่าอยากได้ไก่ได้อะไรเราก็เอามาส่งเขา
ขายกันวันไหนยังไงบ้าง
ถ้าเขาโทรไปเราก็เอามาส่งเขาเขาจะขึ้นมาเอาทางทางนี้แหละค่ะ ใครจะกินก็ตรงนั้นเลยค่ะ
การค้าขายกับชาวกัมพูชาฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างภาพรวมที่ผ่าน
ก็โอเคดีอะค่ะ แต่ อยากให้เขมรขึ้นมาบางทีเขาก็มาวันอื่นก็มีอะค่ะแต่ช่วงนี้เงียบหน่อยที่มันมีเรื่องแบบนี้เนาะก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้อยากให้จะถูกกันดีอย่างเงี้ยนะจะได้ค้าขายได้คล่องอย่างเงี้ยค่ะจะได้ช่วยเหลือประชาชนทั้งทางนู้นและทางนี้นี่นะคะ
วินชื่อบุญธรรมธรรมนามครับ วินช่องสายตะกูนะครับ ก็ไม่อยากให้ปิดเท่าไหร่นะด่านเนาะเพราะว่า รายได้ก็จะจุนเจือครอบครัวนะครับบางคนก็มีหนี้สินภาระ เอ่องวดรถไฟแนนซ์ก็มีครับมีกันทุกคนนะครับเกือบทุกคนนะอยู่นี่วิน ได้ข่าวว่าถ้าจะปิดด่านก็ผมก็ไม่อยากจะเห็นด้วยแล้วให้ปิดนะเพราะว่า ภาระหนี้สินคน มีเกือบทุกคนนะครับ
จากก่อนหน้านี้กับสัปดาห์นี้ เป็นยังไงฮะบรรยากาศเงียบเหงาไหมหรือคึกคักกว่า
ก็ ผลกระทบจากข่าวมันก็ส่งผลกระทบอยู่ครับคนก็จะน้อยลงหน่อยครับเพราะบางคนก็กลัวนะครับ อยากฝากถึงรัฐบาลครับ ก็ถ้าพูดคุยกันได้ก็พูดคุยกันดีกว่าครับดีกว่าใช้ความรุนแรงนะครับ ความประนีประนอมกันครับ ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงครับ เพราะว่าชาวบ้านมีผลกระทบเยอะครับ ขาดรายได้หนึ่งก็กรีดยางครับ บางคนก็ไม่กล้ามากรีดเหมือนกันนะครับ ก็กลัวเหมือนกันนะครับ นอนแต่ละคืนนี้ก็ต้องนอนผวากัน <laughs> นอนระแวงอยู่เรื่อยครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแทนสาวดีไลท์นะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็ตลาดก็ออกซบเซาเนาะ แต่ก็ ก็ติดตาม ข่าวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่อยากให้มีการปิดด่าน ก็อยากให้เขาขึ้นมาซื้อสินค้าเราเรื่อยๆ แต่ก็ตอนนี้ก็เงียบมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว ศุกร์ที่แล้วกับศุกร์นี้ ศุกร์หน้าก็อยากจะให้มันปกติเนาะ ก็ก็คุยกับลูกค้าที่มาซื้อนมอะค่ะเขาก็บอกว่า เออเขาก็กลัว คือเขาก็ไม่กล้าขึ้นมา แต่เขาก็ก็มา ที่ได้ก็คือมีขาประจำอะค่ะ ที่ได้ได้ ก็อยากจะให้เขามาอุดหนุนเราเหมือนเดิม
อยากจะฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไม่อยากให้มีปัญหากันนะเนาะอยากให้เคลียร์ให้ได้ไวๆ
อยากให้คุยด้วยสันติวิธีครับจะได้ไม่มีการสูญเสียทั้งสองฝ่ายครับฝากให้ ใช้วิธีเจรจาพูดสันติวิธีครับเพื่อความปรองดองของทั้งสองประเทศเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วย
ถ้าความขัดแย้งในครั้งนี้มันทำให้การเจรจาแบ่งเขตแดนกันจบเสร็จปั๊บแล้วไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะกันในภายภาคหน้าอีกมันก็จะเป็นการที่ดีครับเพราะว่าเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าเป็นพี่น้องกันไปมาหาสู่กันได้แบบปกติสุขอย่างเงี้ยมันจะดีมากเราก็พึ่งพากันนะครับเพราะว่าฝั่งเราก็ต้องพึ่งเขาฝั่งเขาก็ต้องพึ่งเราอย่างเงี้ยครับลูกเขาก็มาเรียนฝั่งเราก็เยอะมารักษาพยาบาลฝั่งเราก็เยอะอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงเพื่ออยากให้มันจบ
ฟังดูแล้วเสียงพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถรับจ้างส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้ปิดด่านนะคะอาจจะเพราะเกรงกระทบการค้าขายแล้วก็ความสงบสุขของชาวบ้านในพื้นที่นั่นเองค่ะทุกคนต้องการความสงบมานะคะคุณผู้ฟังไม่ต้องการให้เกิดสงครามนะคะทางนี้ช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดอยู่ตรงข้ามกับช่องจุบโกกีอำเภอบันเตียอำเภอจังหวัดอุดรมีชัยเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนซึ่งปัจจุบันนี้ทางด้านฝั่งไทยอนุญาตให้เฉพาะประชาชนอำเภอบ้านกรวดกับประชาชนชาวกัมพูชาสามารถข้ามแดนเพื่อติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันได้เท่านั้นนะคะโดยเปิดจุดผ่อนปรนการค้าทุกวันค่ะเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ